สวัสดีครับ ผมจำลองตัวนี้เป็นวงจรไฟ pass นะครับ ยิงไฟ pass ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เหมือนกับต๊อปไฟสูงนะแป๊บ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 ถ้ารู้สึกยังไม่สว่างอยากเพิ่มสปอตไลท์ครับ ให้สปอตไลท์ติดพร้อมกับไฟ pass นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันครับ ยิงไฟ pass ด้วยสปอตไลท์ที่ติดเพิ่มติดพร้อมกันครับแป๊บปั๊บปั๊บนะครับ เพิ่มความสว่างวิธีการต่อเดี๋ยวมาดูกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับรีเลย์บอสห้าขาหนึ่งตัวครับ เป็นฟิวส์สองชุดครับ หลอดไฟหนึ่งหลอดสองหลอดสี่หลอดอันนี้แล้วแต่เราจะต่อนะครับ ผมจำลองนะครับเป็นวงจรง่ายๆนะครับ กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้เป็นวงจรไฟ pass หรือไฟต๊อปไฟนะครับ ทีนี้ในรถของเรานะครับ เราต้องหาไฟ สิบสอง โวลต์ที่ออกจากสวิตช์นะครับ ให้ทำการวัดนะครับ ใช้โหมด ดี ซี นะครับ ขั้วลบเข้าที่ลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังนะครับ ขั้วบวกไม่ว่าสายจะมีกี่เส้น แตะทีละเส้นนะครับ แตะไปนะครับ โวลต์ต้องยังไม่ออกนะครับ โวลต์จะออก สิบสอง โวลต์เมื่อเรากดยิงไฟครับ กดปุ๊บ ดูที่มิเตอร์ครับ ถ้าไฟออก สิบสอง โวลต์ขณะยิงไฟ พอปล่อยปุ๊บต้องเป็นศูนย์ครับ อันนี้คือเส้นที่เราต้องการครับ กดยิง ไฟมา สิบสอง นะครับ กดปล่อยไฟไม่มานะครับ มาก็มานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ห้ามเดานะครับ ใช้มิเตอร์วัด พอเราหาไฟ สิบสอง โวลต์ที่ออกมาจากสวิตช์ได้แล้วนะครับ ให้เอาฟิวส์มาต่อนะครับ จากสายเส้นนั้นนะครับ เราจะต่อวงจรใหม่เข้าไป เราต้องใส่ฟิวส์นะครับ เพื่อวงจรใหม่เสีย มันจะได้ตัดวงจรที่ฟิวส์นะครับ มันจะไม่ย้อนไปช็อตวงจรเก่านะครับ อ่ะ จาก สิบสอง โวลต์ หลังสวิตช์ที่เราวัดผ่านฟิวส์ครับ ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดวงจรให้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวอันนี้มาต่อกันก่อน จากฟิวส์หลังสวิตช์ครับ ให้เราต่อเข้าไปที่รีเลย์นะครับ ขา แปดสิบห้า หรือ แปดสิบหก นะครับ ผมเอาเข้า แปดสิบห้า นะ สายสีขาวนะครับ ส่วน แปดสิบหก ของรีเลย์ ผมเอาไปต่อเข้ากับกาวนะครับ หรือขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ลองยิงดูครับ ไฟติดรีเลย์ดังด้วย อ่าอันนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้วนะครับจากนั้นนะครับขาสามสิบของรีเลย์ เราจะดึงไฟบวกจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับโดยผ่านฟิวส์ก่อนนะครับ อันนี้คือการต่อ วงจรใหม่ไปใช้ต้องต่อผ่านฟิวส์นะครับ จากฟิวส์ แบตเตอรี่ ไปเข้าขาสามสิบ นะครับโดยตรงเลยสามสิบของรีเลย์นะครับ เนี่ยนะจากบวกผ่านฟิวส์มาเข้าขาสามสิบ จากนั้นนะครับเราจะเหลือสองขาแปดห้า แปดหกเราต่อไปแล้วนะสามสิบต่อไปแล้วเราจะเหลือ ขาแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ด นะครับเป็นแดงกับน้ำเงิน สองขานี้ เราเอาไปต่อที่ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับถ้ามีหลอดแค่ หลอดเดียว เราก็เอาเส้นไหนก็ได้นะครับไปต่อ อีกเส้นหนึ่งก็ เอาเทปพันสายไฟพันไว้นะครับถ้ามีสองหลอดเราก็ ต่อ เดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อน จากแปดห้าไอ้แปดเจ็ดนะ แปดเจ็ด อ่าถ้ามีสองหลอดแล้วก็แปดเจ็ดแดงกับน้ำเงินเนี่ยอย่างละเส้น ก็ต่อเข้าบวก ทีนี้ถ้ามีสี่หลอดทำไงครับถ้ามีสี่หลอด มันก็จะมีสีแดงอีกสองเส้นแล้วก็เอาแดงมาใส่ตรงนี้อีกหนึ่งเส้น แดงมาใส่ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนึกนึกออกไหมต่อขนานที่ปลายนะครับอันเนี้ยแปดเจ็ดแปดเจ็ดแดงน้ำเงินน่ะ เราเอาขั้วบวกของหลอดไฟไม่ว่าจะกี่เส้นนะมาต่อกับแปดเจ็ดส่วนขั้วลบนะครับขั้วลบเราเอาไปต่อที่ ลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังอันนี้แล้วแต่นะครับทีนี้ เสร็จแล้วนะครับวงจรง่ายๆแค่นี้เอง เมื่อเราต๊อปไฟ Pass นะครับเปิดไฟ pass ยิงไฟ pass แล้วแต่จะเรียกยิงไฟ pass ครับไฟสปอตไลท์ต้องติดด้วย เห็นไหม จะติดพร้อมกันนะเดี๋ยวผมกั้นฉากให้ดูเห็นไหม อ่าโอเคนะครับประมาณนี้ทีนี้ เดี๋ยวผมจะวาดวงจรให้ดูนะครับเผื่อใครไล่สายไม่ทันบอกโอ้พี่วาดวงจรให้ดูหน่อยนะครับ วงจรก็ง่ายๆนะครับ ผมจะลัดจากสวิตช์มาเลยนะครับ สวิตช์ สวิตช์ไฟ pass เนี่ยนะครับเราจะ tap มา สวิตช์ไฟ pass เราจะ tap ขั้วบวกสิบสองโวลต์มา ฟืบ นะครับใช้มิเตอร์วัดนะครับ วิ่งผ่านฟิวส์หนึ่งตัว จากฟิวส์นะครับไปเข้าขาที่ แปดห้า แปดห้า ส่วนแปดหก ต่อลงกาว นะครับ อันเนี้ยก็เป็นไฟบวกนะครับ ผ่านฟิวส์มา จากนั้นนะครับ ขาอันนี้มันจะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ บวกลบ บวก สิบสอง โวลต์นะครับ เราจะดึงมาเข้าฟิวส์อีกหนึ่งตัว ฟิวส์ตัวนี้จะเข้าไปที่ขา สามสิบ ครับ สองขานี้คือ แปดเจ็ด แปดเจ็ด นะครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ด เนี่ยมันคือขาเดียวกันนะครับ เราจะเอาไปต่อเข้าที่โหลด ขั้วบวกนะครับ อันนี้ออกมาขั้วบวก ส่วนโหลดขั้วลบนะครับ ลงไปที่กาว ขั้วลบนะครับ ถ้ามีสองหลอดทำไงครับ เราก็เอานี่เลยนะครับ คือการต่อขนาน ที่ขาแปดเจ็ดนะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีกี่หลอดเราก็ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย บวก บวก บวกต่อบวก บวกต่อบวก ลบก็ต่อลบ นะครับ อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นฟิว ฟิว ทีนี้ฟิวเลือกใช้กี่แอมป์ครับ เรา ตัวนี้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ใช้ สามแอมป์ ห้าแอมป์ก็ได้นะครับ ตัวนี้กระแสต่ำ สองแอมป์ก็ยังได้ แอมป์เดียวก็ยังได้มั้ง โดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือ มันเอาไปกันขดลวดตัวนี้ช็อตเฉยๆนะครับ ใส่อ่ะ หาง่ายๆก็ สามแอมป์ ห้าแอมป์นะครับ สามถึงห้าแอมป์โดยประมาณนะครับ ส่วนฟิวส์ตัวนี้ ตัวนี้ฟิวส์ที่ดึงกระแสหลักจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ไปจ่ายให้ขา สามสิบ เข้า แปดเจ็ด เข้ากับหลอดไฟโดยตรงนะครับ อันนี้เราต้องวัดนะครับ สายเส้นนี้สำคัญนะ สิบสอง โวลต์ อย่าเดา นะครับ ใช้มิเตอร์วัด เพราะผมเคยเห็นคนเดาแล้วรถพังมาแล้วนะ ผมเลยเน้นย้ำว่าซื้อมิเตอร์มาวัดนะครับ พอเราได้สาย จากสวิตช์เนี่ยไม่รู้เส้นไหนพอกดปุ๊บสิบสองโวลต์ออก นั่นแหละเส้นนั้นเราเอามาต่อฟิวส์เอามาเข้าแปดห้า แปดหกเข้ากาวนะครับ ดึงบวกจากฟิวส์เข้าสามสิบทีนี้แปดเจ็ดแล้วก็มาเข้าบวกหลอดไฟแปดเจ็ดทั้งสองขานะครับเราจะรวบเข้าเลยก็ได้นะครับแปดเจ็ดขามันถึงกันอยู่แล้ว ขั้วลบก็เอาไปเข้าหลอดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะต่อตามวงจรนี้ให้ดูนะครับจะได้ เข้าใจง่ายๆนะครับเผื่อใครดูแบบนี้แล้วงง ผมจะจำลองโดยการ สวิตช์ ไฟ pass นะครับเราก็มาเข้าหลอดไฟ pass ก่อน ปึ๊บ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  อ่ะวงจรนี้ผมไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนในนี้ เพราะอันนี้คือวงจรที่เราต่อแยกอันนี้คือวงจรเดิมๆในรถนะครับเมื่อเรากด กดต๊อปไฟต๊อปไฟ pass เราอะไม่รู้อะอยู่ฝั่งไหนพอต๊อปไฟ pass ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีคนถาม ต๊อปไฟ pass แล้วอยากต่อสปอตไลท์ด้วยเท่ๆไฟสว่างสว่างต่อยังไงนะครับมาเนี่ยแหละคลิปนี้แหละครับคือคำตอบ ที่ผมบอกอย่าเดานะครับหลังจากสวิตช์ตัวนี้เห็นไหมไฟบวกมันวิ่งมา เข้าตรงนี้พอผมกดไฟบวกปุ๊บ กดสวิตช์ไฟบวกจะโผล่มาที่เส้นนี้ นะครับ อันนี้คือผมเห็นเห็นไงแต่ถ้าในรถจริงๆมันจะมี สามเส้น ห้าเส้นอะไรประมาณนี้ เราต้องวัดให้มันพอกดปุ๊บสิบสองโวลต์วิ่งออกมาตรงนี้ พอสิบสองโวลต์วิ่งออกมาตรงนี้นะครับให้เราเอาฟิวส์ต่อ มันจะ คือสวิตช์ไฟ pass ตรงนี้แล้วพอกดปุ๊บไฟสิบสองโวลต์กดปุ๊บ ไฟสิบสองโวลต์วิ่งมาหาฟิวส์วิ่งมาหาฟิวส์จากฟิวส์ไปเข้าแปดห้า จากฟิวส์ไปเข้าแปดห้าของรีเลย์แปดห้ารีเลย์คือสีขาว หามานะครับ จากฟิวส์หลังสวิตช์ไปเข้าแปดห้า ชึบ แปดหกลงกาวครับ แปดหกสีเหลือง กาวตัวถังหรือ ขั้วลบแบตเตอรี่ พอยิงปุ๊บ พอผมกดยิงปุ๊บไฟสิบสองโวลต์จะวิ่งผ่านฟิวส์ไปเข้าแปดห้าครบวงจรที่แปดหก ขดลวดของรีเลย์จะดังก็แกกก็แกกนะครับ นะอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ พอตรงนี้เคลียร์ปุ๊บ เราจะดึงไฟ สิบสอง โวลต์ จากแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกแบตเตอรี่เนี่ยต่อจากนี่เลยก็ได้ นะครับ ต่อจากขั้วบวกมา แท็บจากตรงนี้ อืม ถามว่า ดึงไฟบวกจากหลังสวิตช์ได้ไหม ตอบว่าได้แต่อย่าทำแบบนั้นนะครับ เพราะ ตัวนี้ผมต่อรีเลย์เพิ่มนะครับ เพื่อ ให้ เส้นนี้นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟจ่ายกระแส เข้าไปที่หลอดไฟเต็มๆเลยนะครับ ถ้าเราไปดึง สามสิบ เนี่ยไปดึงหลังฟิวส์เนี่ยจะกลายเป็นดึงกระแสจากสวิตช์นะครับ ถ้าสวิตช์ทนกระแสไม่ไหว วงจรหลังจากนี้อาจจะ เสียได้นะครับ ไม่ดีในระยะยาวหรือในระยะสั้น ถ้ามันทนกระแสไม่ไหวก็พังทันที เพราะฉะนั้นแล้ว สามสิบ อย่าไปต่อไฟบวกจากสวิตช์ให้ สามสิบ ไปต่อไฟบวกโดยตรงจากแบต มานี่แล้วนะครับ ผ่านฟิวส์ตัวนี้แล้วนะ ไปเข้า สามสิบ สามสิบ คือเส้นสีดำสังเกตง่ายๆนะครับ สายรีเลย์มันจะบอกอยู่แล้ว สามสิบ แปดเจ็ด แปดเจ็ด แดงน้ำเงินดำสามเส้นนี้สายไฟจะเส้นใหญ่ แปดห้า กับ แปดหก สายไฟจะเส้นเล็ก แปดห้า แปดหก สายไฟจะเส้นเล็ก มันรับกระแสต่ำ เพราะฉะนั้นมันจะใช้สายไฟเส้นเล็กได้ ทีเนี้ย โดย common sense น่ะ ตัวเราก็รู้ๆอยู่แล้ว มันใช้ มัน มันทนกระแสได้ต่ำเนี่ย เราดันไปเอาหลอดไฟกระแสสูง แล้วไปดึงไฟที่เป็นลายกระแสต่ำมาใช้ มันไม่ควรถูกต้องไหมครับ อ่า อันนี้วิเคราะห์คร่าวๆจากสายไฟเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอาสายไฟ สามสิบ เนี่ย เส้นใหญ่ๆเนี่ย ที่มันดึงกระแสโดยตรง จากแบตเตอรี่ เราก็ดึงจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์นะครับ ไปเข้าที่ สามสิบ อันนี้คือเหตุผลว่า สามสิบ ต่อสวิตช์ได้ไหม ต่อได้ แต่ไม่ควรนะครับ ใส่รีเลย์เราต้อง เราไม่ต้องการให้ไฟวิ่งผ่านสวิตช์ เราต้องการให้ไฟวิ่งผ่านรีเลย์โดยตรง แล้วไปจ่ายให้โหลด อันนี้คือหน้าที่ของรีเลย์นะครับ บางคนงง ผมขออนุญาตอธิบายเยอะนิดนึงนะครับ เพราะมีคนถามมาเรื่อยๆว่า ไปลักไก่อะว่าเฮ้ย อันนี้มันก็สิบสอง อันนี้มันก็สิบสอง ถูกต้องไหม อันนี้มันก็บวกสิบสองเหมือนกัน ถ้าต่อ อันเนี้ยเราก็เอาเนี่ยมันต้องการบวกสิบสองแล้วก็มาต่อตรงนี้ก็ได้มันก็ได้มันก็ได้หลอดไฟก็ติดนะครับแต่ถ้าหลอดไฟกินกระแสสูงๆอย่างที่บอกลายนี้มันเป็น ลายโลโวลต์กระแสต่ำ กระแสสูงแล้วก็มาแยกเป็นฟิวส์อีกเส้นหนึ่งนะครับไปเข้าสามสิบโอเคเผื่อเพื่อนๆที่ไม่ทันนะครับจะได้ทันไปพร้อมๆกัน จากนั้นนะครับมันจะเหลือแปดเจ็ด สองเส้นอย่างที่บอกนะครับแดงน้ำเงิน ปึ๊บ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 เราก็ไปต่อเข้าหลอดไฟขั้วบวกได้เลยนะครับ จะหลอดเดียวก็เส้นเดียว อันนี้พันสายไว้หรือจะรวบเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ข้างในมันถึงกัน ถ้าสองหลอดแบบนี้ นะครับสองหลอดแบบนี้เราก็แปดเจ็ด แปดเจ็ดต่อเข้าบวกบวก บวกก็เส้นสีแดงครับ สองหลอดก็มีสีแดงสองเส้นก็ลงตัวพอดีกับรีเลย์ จึ๊บ ขั้วลบก็ ต่อเข้าไปที่ ขั้วลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังครับ ถ้าไม่มีสายหลุดสายหลวมนะครับเรากดยิง ต่อไฟพาสครับไฟตัวนี้ก็จะติด นะครับมา แยกกันนะติดพร้อมกันทุกจุดนะครับแป๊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 บ ขอทางหน่อยครับมาหรืออ่ะพี่พี่มาก่อนเลยครับพี่มาก่อนเลยนะครับ หรือแบบเอ้ยผมขอไปก่อนครับพี่ครับเป็นสัญญาณนะครับนิดนึงนะครับ หรือพี่พี่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาผมขอไปก่อนหรือเอาพี่ข้ามถนนเลยครับเชิญเลยอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะหรือแบบเฮ้ยตะเงาตะคุ่มตะคุ่มเฮ้ยขอขอยิงดูหน่อยยิงค้างก็ได้ นะครับยิงค้างดูปุ๊บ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 หรือแป๊บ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 หมาตัดหน้าปะวะนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไล่วงจรกันหน่อยไหมนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ปึ๊บขอปลดสายออกก่อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมันจะ เมื่อเรากดสวิตช์ไฟ pass นะครับ ยิงปุ๊บไฟสิบสองโวลต์จะวิ่งผ่านฟิวส์เข้าแปดห้าแปดหกอย่างที่ผมบอกนะครับรีเลย์ก็จะดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ เมื่อรีเลย์ทำงานครับมันจะผลัก ขาสามสิบนะครับที่มีไฟบวก มารออยู่ ตอนนี้อันนี้คือขาสวิตช์สัญลักษณ์สวิตช์เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้คือสัญลักษณ์สวิตช์เหมือนกันเลย มันจะผลักมานี่ สามสิบมันก็จะผลักมาแปดเจ็ด เปี้ยนะครับ เมื่อกดสวิตช์ตัวนี้ ไฟบวกฝั่งนี้ก็กระโดดมานี่แล้วสิบสองวิ่งมาฟื้บสั่งรีเลย์ทำงานนะครับ มันก็จะผลักสามสิบ จ่ายไฟบวกที่เราต่อจากแบตเตอรี่เนี่ยเส้นนี้ต้องเป็นสายไฟเส้นใหญ่นะครับ เพราะมันจะกินกระแสสูงมันจะร้อน พอรีเลย์ผลักปุ๊บไฟบวกตรงนี้ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ไฟบวกก็จะวิ่งผ่านแปดเจ็ดทั้งสองเส้นนะครับไปเข้าที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟเราต่อขั้วบวกขั้วบวกไว้นะครับแดงแดง จะกี่หลอดก็แล้วแต่ถ้ามอไซค์มันก็อาจจะมีแค่ดวงเดียวสองดวง ตะกร้าหน้าหรือคู่บนคู่ล่างอันนี้แล้วแต่นะครับเป็นสี่หลอดอันนี้หรือจะเป็นขาวสองเหลืองสองอันนี้เราดีไซน์ได้หมดนะครับบวกบวก เข้าหลอด ขั้วลบก็ ไฟมันก็จะวิ่งมานี่นะครับครบวงจรผ่านสามสิบไปแปดเจ็ด ฟึบ ไฟมันจะวิ่งจากบวกมาหาลบนะครับ เห็นไหมบวกมันก็เห็นไหม บวกวิ่งมานี่ผ่านแปดเจ็ดผ่านโหลด โหลดก็เป็นบวกอ่ะกลับมาลบ ฟืบกลับมาลบลบลบนี่ก็คือลบเดียวกันนะครับลบแบตกับลบกาวตัวถัง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับวงจรนี้ก็บวก บวกวิ่งมานี่ฟืบผ่านแปดห้าอันนี้เป็นบวกนะครับ อันนี้เป็นลบ ก็วิ่งกลับมาครบวงจรที่ลบนะครับบวกกลับมาลบครบวงจรนะครับเป็นสอง สอง สองลูปอันนี้ลูปที่หนึ่งลูปที่สองลูปที่หนึ่งทำงานแก๊กลูปที่สองก็ทำงานตามกันไป นะครับก็มันก็จะได้แบบ เมื่อกี้นี้ไฟก็จะติดพร้อมกันนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีตรงไหนตกหล่นผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็อัดให้ดูสดๆเลยนะครับมาคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ